สวัสดีค่ะ ชีวิตเราทุกคนเนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องอารมณ์ตลอดเลยนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย แต่เคยสังเกตไหมคะว่าเอิ่มบางคนเนี่ยเขารับมือกับเรื่องอารมณ์อารมณ์ได้ดีๆ แบบน่าทึ่งเลย
ครับผม
ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเอ่อสบายใจ อยากเข้าใกล้ อยากทำงานด้วย ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งด้านอื่นแบบโดดเด่นเป็นพิเศษก็ได้นะคะ
อืม ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ หรือที่เรียกกันว่า EQ โดยเราอิงจากข้อมูลที่คุณผู้ฟังท่านหนึ่งกรุณาส่งมาให้ เป็นบทสรุปงานวิจัยเรื่องปฏิสัมพันธ์ในที่ทำงาน แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาองค์กรด้วย
ครับ น่าสนใจครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองมาสกัดเอาสัญญาณที่มันจับต้องได้จริง ๆ สัก สิบสอง อย่างที่บอกว่าใครคนหนึงเนี่ยมี EQ สูงออกมาจากแหล่งข้อมูลพวกนี้กันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ นึกถึงเรื่องหนึ่งที่เคยเจอเองเลยในที่ประชุม คือบรรยากาศกำลังมาคูมาก ต่างคนต่างแบบยกเหตุผลตัวเองเสียงดังแข่งกันไปหมด
ครับ นึกภาพออกเลยครับ
แต่มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งค่ะ เขานั่งฟังเงียบๆเลยนะ สังเกตการณ์อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็พูดขึ้นมาน้ำเสียงเรียบๆง่ายๆ แต่เป็นประโยคที่แบบเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยค่ะ
โอ้โห
ทำให้ทุกคนหยุดคิด เออ แล้วการคุยกันมันก็เปลี่ยนทิศไปในทางที่ดีขึ้นเฉยเลย
สุดยอดเลยครับ
นั่นแหละค่ะ คือพลังของ EQ ที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกเลย ที่แหล่งข้อมูลของเราเน้นมากๆ คือ ความสามารถในการสงบนิ่งเมื่อเผชิญความโกรธของคนอื่น ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเอ่อมีคนมาแสดงความไม่พอใจหรือตำหนิเราแรงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าก็ตาม
ครับ
คนที่มี EQ สูงเนี่ย ตามที่งานวิจัยเขาบอกนะคะ จะไม่รีบสวนกลับด้วยอารมณ์ทันที แต่จะมีความนิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก่อน
ใช่ครับ ความนิ่งที่ว่านี้เนี่ย ในบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเขาก็อธิบายไว้ดีครับ คือมันไม่ใช่การยอมนะ หรือการเก็บกดอะไรแบบนั้น
อ๋อค่ะ
แต่มันคือการสร้างเอ่อเหมือนเป็นช่องว่างเล็กๆนะครับ ระหว่างสิ่งเร้าคือความโกรธของอีกฝ่าย กับการตอบสนองของเราเอง
ช่องว่างเหรอคะ
ครับ ช่องว่างเนี้ยสำคัญมาก เพราะมันเปิดโอกาสให้เราแบบดึงสติกลับมาก่อน ควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อน ไม่ให้สถานการณ์มันแบบลุกลามบานปลายไปกันใหญ่
อืม อืม
เทคนิคง่ายๆ ที่ในงานวิจัยพูดถึงก็คือ การหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ สักสองสามครั้ง
ค่ะ
หรือการนับเลขในใจช้าๆ ก็ได้ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย มันคือการซื้อเวลาให้สมองส่วนคิดของเรา หรือ prefrontal cortex กลับมาทำงานได้ดีขึ้น
อ๋ออ๋อ
แทนที่จะปล่อยให้สมองส่วนอารมณ์ หรือ amygdala มันควบคุมเราทั้งหมดไปเลย
การซื้อเวลาให้สมองส่วนคิดกลับมาทำงาน เออ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ามันเป็นกระบวนการทางสมองที่ฝึกกันได้เนาะ ไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ฝึกได้แน่นอนครับ
แล้วถ้าแบบความโกรธนั้นมันดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลยล่ะคะ ความสงบของเราจะยังช่วยได้จริงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ในบทสัมภาษณ์ก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกัน คือแม้ว่าความโกรธของอีกฝ่ายจะดูไม่มีเหตุผลในสายตาเราเลยนะ การที่เราสงบได้ก่อนเนี่ย มันช่วยลดโอกาสที่สถานการณ์จะบานปลายลงได้เยอะ
อืม
อย่างน้อยที่สุดเลย เราก็ไม่ไปเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกไงครับ
ค่ะ
แล้วก็บ่อยครั้งนะครับ ความสงบของเราเนี่ยอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตัว แล้วก็ลดระดับอารมณ์ลงได้เองด้วยซ้ำหรืออย่างน้อยมันก็เปิดโอกาสให้เราถามคำถาม เพื่อทำความเข้าใจต้นตอความโกรธของเขาอย่างมีสติมากขึ้น แทนที่จะปะทะกันทางอารมณ์อย่างเดียวเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือสงบเพื่อคุมตัวเอง แล้วก็ลดความรุนแรงของสถานการณ์ไปก่อน
ถูกต้องครับ
ต่อไปสัญญาณที่ สอง ที่ถูกพูดถึงในบทสรุปงานวิจัยคือ การรับรู้เมื่อผู้อื่นต้องการพื้นที่ อันนี้ดูเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนขึ้นมาหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
เช่น เวลาเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ตัวดูเงียบๆไป ตอบน้อยลง หรือมีท่าทีแบบห่างเหินไปนิดนึง คนที่มี EQ สูงจะไวต่อสัญญาณพวกนี้
ใจในมุมมองและอารมณ์ของคนอื่นนะครับ
ค่ะ empathy
มันคือความสามารถในการเอ่ออ่านบรรยากาศ หรือฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรง
อืม ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด
ๆ ครับ อาจจะผ่านภาษากายที่เปลี่ยนไป น้ำเสียง หรือ pattern การตอบสนองที่ไม่เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
คนที่ EQ สูงเนี่ย เขาจะไม่ด่วนสรุป หรือไปคาดคั้นเอาคำตอบจากอีกฝ่ายนะ แต่จะสัมผัสได้ว่า เออ อีกฝ่ายอาจจะต้องการเวลาหรือพื้นที่ส่วนตัวในการจัดการกับอะไรบางอย่างอยู่
การอ่านบรรยากาศนี่มันต้องอาศัยการสังเกตเยอะเหมือนกันนะคะ บางทีเราก็แอบกลัวว่าจะคิดไปเองหรือเปล่า หรือกลัวว่าจะแสดงความห่วงใยผิดจังหวะไปไหม มีข้อแนะนำไหมคะว่าจะ balance ตรงนี้ยังไงดี
มีประเด็นน่าสนใจในบทสัมภาษณ์ครับ เขาแนะนำว่าแทนที่เราจะไปคาดคั้น หรือเดาไปต่างๆ นานาเนี่ย อาจจะลองใช้การสื่อสารที่มันเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเลือกได้
เปิดโอกาสให้เลือกยังไงคะ
เช่นอาจจะบอกว่าเอ่อช่วงนี้ดูเงียบๆไปนะ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่พร้อมคุยก็ไม่เป็นไรเลยนะ แค่อยากให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรทำนองนี้ครับ
อ๋ออ๋อ
คือเป็นการแสดงความห่วงใยแต่ก็เคารพพื้นที่ของเขาไปพร้อม ๆ กัน ไม่ใช่การไปรุกรามเขาครับ
เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ แสดงความห่วงใยแต่ว่าไม่กดดันเนาะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงสัญญาณที่ สาม ค่ะ การจัดการความหงุดหงิดไม่ให้กระทบคนรอบข้าง อันนี้ดิฉันว่าหลายคนน่าจะเคยเจอหรืออาจจะเคยเผลอทำเองด้วยซ้ำ
<laughs> ครับ น่าจะเคยกันบ้างครับ
วันไหนเจอเรื่องแย่ๆมาจากนอกบ้าน เช่นรถติดประชุมเครียด กลับมาถึงบ้านปุ๊บเผลอพานใส่คนในครอบครัว หรือบางทีก็เพื่อนร่วมงานที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ด้วยเลย
ถูกต้องครับ บทสรุปงานวิจัยเน้นย้ำเรื่องการจัดการอารมณ์ตนเองหรือ self regulation ซึ่งเป็นแกนหลักของ EQ เลยครับ
ค่ะ self regulation
คนที่มี EQ สูงเนี่ยเขาจะรู้เท่าทันอารมณ์หงุดหงิดหรือความโกรธของตัวเอง และก็ตระหนักว่าอารมณ์พวกเนี้ยมันเป็นของเรานะ ไม่ใช่ความผิดของคนอื่นที่ไม่เกี่ยว
อืม จริงค่ะ
พวกเขาจะพยายามหาวิธีจัดการที่มันเหมาะสมกว่า การไประบายใส่คนอื่น เช่น อาจจะขอตัวไปพักสงบสงบๆแป๊บหนึ่งคนเดียว ออกกำลังกาย เขียนระบายหรือทำกิจกรรมอื่นที่ช่วยให้ใจเย็นลงได้
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือการเข้าใจว่าการกระทำของเรามันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนอื่นยังไงบ้าง อันนี้สำคัญมากครับ
การรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนี่ มันเชื่อมโยงกับสัญญาณที่ สี่ เป๊ะเลยนะคะ คือการตรวจสอบและเท่าทันความรู้สึกของตนเองเป็นประจำ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เหมือนจะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา EQ ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ทั้งงานวิจัยและบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนี่ให้ความสำคัญกับการตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness อย่างมากเลยครับ
ค่ะ self awareness
มันคือพื้นฐานจริง ๆ นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ เช่นกำลังโกรธอยู่ เสียใจ ผิดหวัง หรือแค่เหนื่อยเฉยๆ เราจะไปจัดการกับมันได้ยังไงล่ะครับ จริงไหม
จริงค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญก็เลยแนะนำให้ลองฝึกเช็คอินกับความรู้สึกตัวเองสั้น ๆ ระหว่างวันดู
เช็คอินกับตัวเอง
ครับ แค่หยุดถามตัวเองได้ง่ายเลยว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ การทำแบบนี้บ่อยๆ เนี่ยจะช่วยให้เรารู้จัก pattern อารมณ์ของตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกวิธีรับมือที่เหมาะสมต่อไปครับ
เหมือนเป็นการส่องกระจกดูตัวเองเป็นระยะระยะเนาะ น่าสนใจว่าแค่การหยุดถามตัวเองง่ายๆ ก็เป็นจุดเริ่มต้นได้แล้ว
ครับผม
มาถึงสัญญาณที่ ห้า ค่ะ การกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมเพื่อรักษาพลังงาน สถานการณ์ที่เจอบ่อยๆ เลยคือ มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือมอบหมายงานเพิ่มให้ ในขณะที่เราก็แบบงานล้นมือจะแย่อยู่แล้ว
ครับ คลาสสิกเลยครับ <laughs> หัวเราะ
คนที่มี EQ สูงตามที่แหล่งข้อมูลบอกอะนะคะ จะรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธ
ประเด็นนี้ในบทสัมภาษณ์ก็ขยายความไว้ดีมากครับว่า การกำหนดขอบเขต หรือการกล้าพูดว่าไม่ในเวลาที่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะ
อ๋อค่ะ
แต่มันคือการเคารพตัวเอง และเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดของเรา นั่นก็คือเวลาและพลังงานไงครับ
อืม เวลาและพลังงาน
คนที่มี EQ สูงจะเข้าใจว่าถ้าฝืนรับทุกอย่างมาหมดเนี่ยอาจจะทำให้คุณภาพงานโดยรวมมันแย่ลง หรือส่งผลเสียต่อสุขภาพตัวเองในระยะยาวได้
ค่ะ
การปฏิเสธอย่างสุภาพและมีเหตุผล เช่น ขอบคุณที่นึกถึงนะครับ แต่ช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์เร่งด่วนที่ต้องโฟกัสจริง ๆ คงยังไม่สะดวกรับงานเพิ่มครับ อะไรแบบนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากเลยครับ
การปฏิเสธอย่างเคารพตัวเองและผู้อื่น ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำจริงอาจจะยาก โดยเฉพาะในวัฒนธรรมบ้านเราที่เน้นความเกรงใจกันมาก
ใช่ครับ เข้าใจเลยครับ
ๆ มีเทคนิคเพิ่มเติมไหมคะ จากแหล่งข้อมูล
มีครับ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องปฏิเสธแบบทันทีทันใดก็ได้นะ แต่เป็นการต่อรองหรือเสนอทางเลือกอื่นแทน
อ๋อ ต่อรอง
ครับ เช่น งานนี้น่าสนใจมากเลยครับ แต่ตอนนี้ผมติดโปรเจกต์ X อยู่พอดี ถ้าจะให้ช่วยจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องขอเลื่อน deadline ของโปรเจกต์ Y หรือพอมีจะมีใครมาแบ่งเบางาน Z ไปได้ไหมครับ
อืม อืม
หรืออาจจะบอกว่า ตอนนี้ผมยังไม่ว่างเลยครับ แต่คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับคุณ A นะครับ ลองคุยกับเขาดูไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ
เป็นการแสดงความตั้งใจที่จะช่วยเหลืออยู่นะ แต่ก็ยังรักษาขอบเขตเราไว้ได้อยู่ครับ
โอ้โห มีทางออกที่ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะ เยี่ยมเลย
ครับผม
ต่อไปสัญญาณที่ หก ค่ะ การฟังเพื่อทำความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่รอตอบ อันนี้ดิฉันว่าเห็นได้บ่อยมากเลยในวงสนทนา คือหลายคนดูเหมือนฟังนะ แต่จริง ๆกำลังคิดคำตอบของตัวเองอยู่ หรือรอจังหวะจะพูดแทรกมากกว่า
ใช่ครับ ทั้งสองแหล่งข้อมูลพูดถึงความสำคัญของการฟังอย่างลึกซึ้ง หรือ active listening ว่ามันเป็นมากกว่าแค่การได้ยินเสียง หรือจับใจความคำพูดเฉยๆนะครับ
ค่ะ active listening
มันคือการฟังด้วยความตั้งใจทั้งหมดเลย เพื่อจะจับให้ได้ถึงเอ่อความรู้สึก ความต้องการ หรือเจตนาที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นๆ
อืม ความรู้สึกความต้องการที่ซ่อนอยู่
ครับ รวมถึงการสังเกตภาษากายและน้ำเสียงประกอบไปด้วย การฟังแบบนี้เนี่ยต้องใช้สมาธิและพลังงานมากกว่าการฟังแบบผิวเผินเยอะเลย
ค่ะ โต้ตอบ เป็นหลักการที่ทรงพลังมากค่ะ แต่ในสถานการณ์ที่เวลามันจำกัดล่ะคะ เช่น ในการประชุม เราจะฝึกฟังแบบนี้ได้ยังไง
คำถามดีครับ งานวิจัยก็แนะนำเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ไว้เหมือนกัน เช่น การทวนคำพูดของอีกฝ่ายด้วยภาษาของเราเอง
อ๋อ ทวนคำพูด
ครับ เช่น ที่คุณพูดเมื่อกี้หมายความว่าแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อเป็นการเช็คความเข้าใจ หรือการถามคำถามปลายเปิด เพื่อกระตุ้นให้เขาอธิบายเพิ่มเติม เช่น พอจะเล่าเพิ่มได้ไหมครับว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะมีเวลาจำกัดนะครับ การแสดงออกว่าเราพยายามทำความเข้าใจเขาจริง ๆ เนี่ย ก็สร้างความแตกต่างได้มากแล้วครับ
เทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่สร้างความแตกต่างได้จริง น่าลองเอาไปใช้ดูค่ะ
ครับผม
สัญญาณที่ เจ็ด ค่ะ ความสามารถในการขอโทษอย่างจริงใจและรับผิดชอบ เมื่อเรารู้ตัวว่าทำผิดพลาด ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว คนที่มี EQ สูงจะไม่พยายามแก้ตัว หรือโยนความผิดให้คนอื่น
ถูกต้องครับ การกล่าวคำว่าขอโทษอย่างจริงใจเนี่ย มันไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอนะครับ แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว มันคือการแสดงความเข้มแข็ง และความรับผิดชอบต่างหาก
อ๋อ ความเข้มแข็ง ความรับผิดชอบ
คนที่มี EQ สูง จะเข้าใจว่าการยอมรับผิดเมื่อทำพลาดไปแล้วเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
การขอโทษที่จริงใจ มักจะตามมาด้วยการแสดงความเข้าใจในผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอีกฝ่าย แล้วก็การเสนอแนวทางแก้ไข หรือป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตด้วยครับ
คำขอโทษที่มาพร้อมความรับผิดชอบนี่เองที่สร้างความแตกต่างจริง ๆ นะคะ แต่บางครั้งอีกฝ่ายอาจจะยังโกรธอยู่ แม้ว่าเราจะขอโทษไปแล้วก็ตาม สถานการณ์แบบนี้คนมี EQ สูงเขาจะรับมืออย่างไงคะ
บทสัมภาษณ์ให้มุมมองว่า หลังจากที่เราขอโทษอย่างจริงใจ และแสดงความรับผิดชอบไปแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือการให้เวลาและพื้นที่กับอีกฝ่าย ในการจัดการกับความรู้สึกของเขาเองครับ
ให้เวลาและพื้นที่
ใช่ครับ เราไม่สามารถไปบังคับให้ใครหายโกรธได้ทันทีหรอกครับ แต่การที่เราแสดงความจริงใจออกไป และไม่พยายามแก้ตัว มันก็เป็นการเปิดประตูสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ในอนาคตได้ เมื่ออารมณ์ของทั้งสองฝ่ายสงบลงแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ คือทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ให้เวลาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไป
ประมาณนั้นเลยครับ
มาถึงสัญญาณที่ แปด ค่ะ ความเข้าใจว่าวันที่แย่ๆ ไม่ได้เป็นตัวกำหนดนิสัยทั้งหมดของคน อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เวลาเห็นเพื่อนร่วมงานที่ปกติก็น่ารักดีนะ แต่วันดีคืนดีเกิดอาการเหวี่ยงวีนขึ้นมาซะงั้น
ใช่ครับ นี่คือการใช้ empathy อีกรูปแบบหนึ่งเลย คือการแยกแยะนะครับระหว่างพฤติกรรมในสถานการณ์เฉพาะหน้ากับตัวตนหรือนิสัยโดยรวมของคนคนนั้น
อ๋อ แยกแยะพฤติกรรมกับตัวตน
ครับ คนที่มี EQ สูงจะมีความเข้าใจว่ามนุษย์เราทุกคนมีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ได้ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
พฤติกรรมที่ไม่น่าพอใจที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเกิดจากความเครียด ปัญหาส่วนตัว หรือปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับ การไม่ด่วนตัดสินคนจากเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว มันช่วยให้เรารักษาทัศนคติที่เป็นกลางไว้ได้ แล้วก็เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปได้ครับ
การมองแบบนี้น่าจะช่วยลดความขัดแย้งไปได้เยอะเลยนะคะทำให้เราไม่เก็บเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาเป็นอารมณ์ หรือตัดสินใครเร็วเกินไป
ใช่เลยครับ
ต่อไปสัญญาณที่ เก้า ค่ะ การรับมือกับการสนทนาที่ยากลำบากด้วยความเห็นอกเห็นใจ พวกบทสนทนาที่ต้องให้feedback เชิงลบ หรือคุยเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆ นี่เป็นเรื่องที่หลายคนพยายามเลี่ยงเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะมันอึดอัด แล้วก็เสี่ยงต่อความขัดแย้งได้ง่าย แต่คนที่มี EQ สูง จะเข้าใจว่าการสนทนาพวกเนี้ย บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แล้วก็อาจจะจำเป็นต่อการเติบโตหรือการแก้ปัญหาด้วยซ้ำ
อืมค่ะ
เทคนิคสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยคือ การใช้ I message ครับ หรือการสื่อสารโดยเริ่มต้นจากความรู้สึกหรือมุมมองของฉัน แทนที่จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวหาคุณ
I message อืม
ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า คุณทำงานนี้พลาดตลอดเลยนะ อาจจะเปลี่ยนเป็น เอ่อฉันสังเกตว่าผลลัพธ์ของงานชิ้นนี้ มันยังไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราคุยกันไว้อะครับทำให้ฉันกังวลเรื่อง
อ๋อ อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
การสื่อสารแบบนี้มันช่วยลดท่าทีป้องกันของอีกฝ่ายลงได้เยอะเลย แล้วก็เปิดพื้นที่สำหรับการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น โดยมีความเห็นอกเห็นใจเป็นพื้นฐานครับ
การใช้ iMessage นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริง ๆ นะคะ ทำให้การคุยเรื่องยาก ๆ มันดูซอฟต์ลงได้เยอะเลย
ใช่ครับ ช่วยได้มากครับ
ต่อไปสัญญาณที่ สิบ ค่ะ การตระหนักถึงภาวะงานล้นมือหรือความเครียดสะสม และรู้จักที่จะหยุดพัก ภาวะหมดไฟหรือ burnout นี่เป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเลยนะคะในยุคนี้
จริงครับ แล้ว EQ ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้ด้วยเหมือนกัน คือความสามารถในการรับฟังสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจตัวเอง
รับฟังสัญญาณเตือน
ครับ เมื่อรู้สึกว่าทำงานหนักเกินไปแล้ว เครียดสะสม เริ่มรู้สึกหมดพลัง หรือไม่มีความสุขกับงานที่ทำ คนที่มี EQ สูงเนี่ยเขาจะไม่ฝืนทำต่อไปเรื่อยๆ จนร่างกายหรือจิตใจมันพังไปก่อน แต่จะตระหนักว่า เออ ถึงเวลาต้องเบรก หรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้ว
ค่ะต้องเบรก
อาจจะเป็นการพักผ่อนสั้นๆ ระหว่างวัน การลางานเพื่อไปพักจริง ๆ หรือแม้แต่การสื่อสารกับหัวหน้าเพื่อขอปรับปริมาณงาน การดูแลตัวเองหรือ self-care เนี่ยไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อให้เราสามารถทำงานและใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนในระยะยาวต่างหาก
การรู้จักเบรกตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ บางทีเราก็ผลักดันตัวเองหนักไปจนลืมฟังเสียงร่างกายไปเลย
ครับผม
สัญญาณที่ สิบเอ็ด ใกล้สุดท้ายแล้วค่ะ การส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความรู้สึก อันนี้อาจจะเห็นเด่นชัดในบทบาทของผู้นำหรือหัวหน้างานนะคะ
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์เลยนะครับ การสร้างสิ่งที่เรียกว่า พื้นที่ปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety เนี่ย เป็นทักษะของคนที่มี EQ สูงเลย
พื้นที่ปลอดภัยทางใจ
ครับ คือการสร้างบรรยากาศที่คนรอบข้างรู้สึกไว้วางใจ พอที่จะแสดงความคิดเห็น ความกังวล หรือแม้แต่ความรู้สึกเปราะบางของตัวเองออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิ ล้อเลียน หรือตัดสิน
อืม ดีจังเลยค่ะ
ผู้นำที่คอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบลูกน้องอย่างจริงใจ หรือเพื่อนที่รับฟังปัญหาของเพื่อนโดยไม่ตัดสินเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยนี้แหละครับ ซึ่งมันส่งผลดีต่อความผูกพัน ความไว้วางใจ แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันอย่างมากเลยครับ
การสร้างพื้นที่ปลอดภัย ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจจังเลยค่ะ มันคงทำให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นจริงๆ
แน่นอนครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ สัญญาณที่ สิบสอง การปล่อยวางความขุ่นเคืองใจหรือความบาดหมาง เรื่องที่เคยผิดใจกันในอดีต บางทีมันก็ฝังใจเราอยู่นานเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ ความรู้สึกเจ็บปวด โกรธ หรือผิดหวังเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่การยึดติดอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นนานเกินไปเนี่ย ตามที่ผู้เชี่ยวชาญในบทสัมภาษณ์บอก มันเหมือนกับการที่เราแบกของหนักๆไว้ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันบั่นทอนทั้งพลังงานและสุขภาพจิตของเราเอง
อืม แบกของหนัก
คนที่มี EQ สูงจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและให้อภัยครับ ไม่ใช่เพื่อใครอื่นเลยนะ แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางอารมณ์เหล่านั้น
ค่ะ เพื่อตัวเอง
การให้อภัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือต้องกลับไปสนิทสนมเหมือนเดิมเสมอไปนะครับ แต่หมายถึงการเลือกที่จะไม่ให้เรื่องในอดีต มามีอำนาจเหนือปัจจุบันและความสุขของเราอีกต่อไปแล้ว
การให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเองเป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดได้เลยนะคะ
ครับผม
ครบแล้วนะคะ สิบสอง สัญญาณที่สกัดมาจากแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษากันในวันนี้ จะเห็นว่า EQ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะแต่เป็นทักษะที่แสดงออกผ่านวิธีคิด
ครับ
การกระทำแล้วก็การตระหนักรู้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง การฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ นอกจากจะช่วยให้เราเข้าใจและจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ยังเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับคนรอบข้างด้วยค่ะ
เสริมอีกนิดนะครับว่า การที่เราแต่ละคนพยายามพัฒนาสัญญาณเหล่านี้ให้มีมากขึ้นในตัวเองเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีแค่ในระดับบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่มันยังส่งผลต่อภาพรวมด้วย
ค่ะ ยังไงคะ
ลองจินตนาการถึงที่ทำงานหรือสังคมที่ผู้คนมีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ แล้วก็สื่อสารกันด้วยความเคารพมากขึ้นสิครับ
อืม
มันคงเป็นสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนเติบโตได้ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ
จริงด้วยค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ เราอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมานะคะ
ครับผม เชิญเลยครับ
ก็คือว่า อ๋อ สังเกตคนอื่น
ใช่ครับ บางทีการพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรคือปัจจัยเบื้องหลังพฤติกรรม หรือ EQ ของพวกเขาเหล่านั้น อาจจะทำให้เรามองเห็นพลวัตของความสัมพันธ์ และก็เข้าใจโลกรอบตัวในมิติที่มันลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ลองนำกลับไปขบคิดกันดูครับ